สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมารื้อพริกค่ะ เด็ดพริกทั้งต้นละจ้า เพราะว่าญี่ปุ่นช่วงนี้ตื่นขึ้นมาหมอกก็จะเป็นน้ำแข็ง หนาวมากเลยล่ะค่ะ นี่เราก็เด็ดเป็นต้นไปเลยค่ะ ทำไมถึงเด็ดเป็นต้น ทำไมไม่เก็บเป็นทีละเม็ด เพราะว่าหนาวมากเลยค่ะ เด็ดเป็นต้นแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปเด็ดในบ้านเอาจ้า หนาวหนาว ดูสิคะ ลมก็แรงแรง ลมหนาวลมแรงค่ะ อันนี้แต่งตัวก็ไม่ได้ว่าทำสวนนะคะ วันนี้จะรีบไปรับลูกสาว มีเรียนพิเศษเนาะจ้ะ ก็จะมารีบเก็บพริก เก็บไว้ก่อน ก่อนพริกจะเหี่ยวเฉา เพราะว่าตอนเช้าอ่ะหมอกเป็นน้ำแข็ง แล้วเขาจะจับใบพริก ทำให้พริกเหี่ยว พริกหด แต่พริกก็ยังทนทานนะคะ ก็ยังไม่เหี่ยวนะคะ แต่ว่าผักอย่างอื่นเริ่มไปจะหมดแล้วค่ะ เหลือแต่พริกนี่แหละค่ะ ทนกว่าผักเนาะ อย่างอื่น ที่ทนสุดๆก็คือผักชีนะคะเพื่อนๆ ผักชีจะทนหนาวได้ ผักชีไทยเรานี่แหละ นอกนั้นก็ไม่ได้เลยล่ะค่ะ มันก็เด็ดไปทุกต้นละค่ะ มีไม่กี่ต้นละค่ะ มีไม่กี่ต้นนะคะ แต่ก็ดกดีค่ะ พริกดกดีมากเลย แล้วเป็นพริกนี่เป็นพืชผักที่ว่าปลูกได้ง่ายมากเลยค่ะ โอ้ย ข่อยหนาว ข่อยเว้า ข่อยก็ลิ้นพันกันละจ้า อากาศหนาวแล้วค่ะช่วงนี้ นี่ล่ะ เพนก็เด็ดทุกต้น พริกอะ เวลาเราปลูกอยู่ที่นี่นะคะ เพนปลูกจะได้รดน้ำแต่ช่วงแรกๆ ต้นเล็กๆ นอกนั้นก็ไม่ได้รดเลยค่ะ พอต้นเขาทนทานแล้ว ก็ไม่ได้รดเลย แล้วเพนไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยทำอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ ก็ได้กิน เพราะว่าเป็นพืชผักที่ปลูกได้ง่าย เพนปลูกไว้ เพนก็กลับเมืองไทย กลับเมืองไทยขึ้นมา ก็ได้แดงได้เด็ดกินเลยล่ะค่ะ เพนจะปลูกอย่างนี้ทุกปีนะคะ แต่ก็ได้กินทุกปี ไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้กิน แถมดกดีด้วยค่ะ เพราะว่าดินที่นี่ดีมาก เป็นดินล้วนเนาะจ้ะ ตะไคร้ โอ้ย ว่าจะเอาตะไคร้ก็ช่วงหน้าหนาวทำไมตะไคร้เด็ดยากก็ไม่รู้ค่ะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เอากรรไกรขึ้นมาเนาะจ้ะ เนี่ยพริกเขาจะเป็นสีส้มๆ จะไม่แดงค่ะ เพราะว่าหนาว ก็สีส้มก็ถือว่าแดงแล้วค่ะ เขาจะไม่แดงกว่านี้เลย หน้าหนาวจะเป็นสีเท่านี้ละจ้ะ ตรงที่สวนนะ ถ้าใครปลูกอยู่บ้านหรือติดบ้านเลย หรือมีกำแพงเนี่ย ก็จะเป็นอุ่นๆกว่ากัน ก็จะยังไม่เป็นไร แต่ว่าที่สวนเนี่ย ไปหมดแล้วล่ะค่ะ พืชผักดูสิคะ มะเขือ ใบก็เหี่ยว แล้วก็หดไม่โตจ้ะ เนี่ย ไม่โตแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ โอ้ย แสงแดด คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ